อา
ต้องให้คุณธเนศเล่าให้ฟังเลยนะคะ หลังจากที่ สามารถที่จะเปิดผับได้จนถึงตี 4แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าจังหวัดภูเก็ตนี่ก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญหลักเลยนะของประเทศไทยนะแล้วก็นำร่องกันมานะคะ
อืม ใช่แล้วครับ
เป็นอย่างไรบ้างคึกคักมากขึ้นแค่ไหนนะคะ แล้วก็บรรยากาศของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วการเปิด อนุญาตให้สถานบริการเปิดถึงตี 4ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมีการเปิดตามที่รัฐบาลเขามีนโยบายเพื่อสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดภูเก็ตเองก็ มีการเตรียมความพร้อมเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทางฝ่ายปกครองนะครับโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หรือทางตำรวจนะครับโดยท่านผู้บังคับการเองรวมไปจนถึงนายแพทย์สสจนะครับนายแพทย์คู่ศักดิ์ก็คือเราเตรียมทุกภาคส่วนเราก็เตรียมแล้วก็ทำแผนเผชิญเหตุต่างๆเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็นำส่งให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะขออนุมัติเป็นจังหวัดนำร่อง5จังหวัด
อืม ค่ะ
ทีนี้
อืม
ในเบื้องแรกเนี่ยครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ตอนแรกเนี่ยเรายังเข้าใจว่า เราเนี่ยจะได้เปิด เฉพาะพื้นที่เดียว
อ
ก็คือ
ืม
อืม
พื้นที่ซอยบางรา
บางลา
ยาวประมาณสัก400เมตรซึ่งเป็นพื้นที่ entertainment อยู่ที่หาดป่าตองซึ่ง
อา
อันนี้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วล่ะครับในแง่ของการท่องเที่ยว
ครับ
ยามค่ำคืนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าพอคำสั่งออกมาเนี่ยนะครับ เราก็มีการมานั่งดูคำสั่งกันแล้วก็มีการสรุปกันเนี่ยทางจังหวัดเขาสรุปออกมาเป็นอย่างนี้ครับทางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสรุปออกมาว่าณจังหวัดภูเก็ตณขณะนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
พื้นที่ที่เปิดได้ถึงตี 4เนี่ยครับแบ่งออกมาเป็น มีทั้งหมดประมาณสัก10โซนนิ่งครับ
โอ้โฮ
อืม
โซนนิ่ง
ค่ะ
อะฮะ
10 โซนนิ่งเนี่ยโดยแบ่งเป็นอำเภอกระทู้
ค่ะ
ครับ
6โซนนิ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็อำเภอเมืองอีก4โซนนิ่งแต่ว่าอำเภอกระทู้เนี่ยทั้งอำเภอเนี่ยครับปรากฏว่ามันจะอยู่แบ่งเป็นถนนซึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
อยู่ในหาดป่าตองทั้ง6โซนนิ่งเลย
อ๋
อ๋อ
คือไม่ใช่เฉพาะถนนบางลาแล้วทีนี้ก็จะเกี่ยวพันไปจนถึงถนนอื่นๆด้วยนะครับ
อ ครับ
ทีนี้การเปิดเนี่ยเท่าที่ทราบตอนนี้ก็คือว่า ทางจังหวัดเนี่ย ก็อนุญาตให้เปิด ในสถานประกอบการที่เป็นสถานบันเทิง ที่มีใบอนุญาตซึ่ง
อืม
ทั้งป่าตองพูดถึงทั้งกระทู้หรือที่เราเรียกว่าป่าตองเนี่ยตัวเลขกลมๆก็อยู่สัก70แห่ง
ค่ะ
อืม
ทั้งหาดเลยก็แปลว่าตอนนี้ครับถ้าเราถามว่าพื้นที่โซนนิ่งในการเปิดตี 4ของภูเก็ต พื้นที่อันดับหนึ่งตอนนี้แล้วก็เป็นพื้นที่เดียวที่มีผู้ประกอบการเยอะเนี่ย
อืม
ก็คือพื้นที่ นี่เลยครับ
ครับ
พื้นที่ป่าตองนะครับ
ป่าตอง ครับ
ทีนี้พอเราเปิดพื้นที่ป่าตองเนี่ยครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยครับหน่วยงานราชการมีความพร้อมผู้ประกอบการมีความพร้อมแต่คำถามคือ นักท่องเที่ยว ที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเรายังไม่พูดถึงนักท่องเที่ยวไทยก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติก่อนเนี่ยถามว่าเขารับรู้ข่าวสารเรื่องของการที่
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีการเปลี่ยน การเปิดสถานบันเทิงจากเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองมาเป็นตีสี่เนี่ย
อืม
อืม
มากน้อยแค่ไหนอันนี้เรียนตรงๆว่าผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยมีความรู้น้อยมากนะครับ
อื
เพราะ
ม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าในแง่ของ การทำประชาสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องมีการทำประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ให้เกิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
ครับ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยถามว่านักท่องเที่ยวที่ตื่นเต้นกับการเปิดตีสี่
อืม
อืม
ผมมองว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยเนาะ
อ่า
นักท่องเที่ยวไทย
นี่แหละ มันกลับกันใช่ไหม
นะครับเป็นนักท่องเที่ยวไทยแต่
เออ
ในแง่ของภูเก็ตอะครับ destination ภูเก็ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อือหือ
เราก็ยินดีต้อนรับเราไม่ได้เลือกว่าเราจะรับแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยถือเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของภูเก็ตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยเรียนว่าถ้าแบ่งออกมาเป็น2ตลาดจะเห็นชัดเจนเลยว่าตลาดที่รับรู้ว่าโอ้ยต่อไปนี้ถ้าไปเที่ยวภูเก็ตแล้วต้องการท่องราตรีจนถึงตีสี่ก็ คุณเข้าป่าตองคุณก็จะได้สัมผัสกับ การท่องเที่ยวจนถึงตีสี่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อาจจะต้องเพิ่มการประชาสัมพันธ์อาจจะผ่านไปในหลายช่องทางนะครับเช่นผ่านไปทางเอเจนต์เอง
อืม ครับ
ใช้สื่อทางททท.ประกาศอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันเกิด
อืม
อืม
การกระตุ้นทางเศรษฐกิจ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่ก็ ถ้าให้ผมมองในฐานะของผู้ประกอบการเอกชนผมก็มองว่าการทำตรงนี้ครับก็จะมีข้อดีก็คือว่าในแง่ของป่าตองเนี่ยครับโดยปกติมันเป็น destination สำหรับกลางคืนอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยครับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการโดยตรงก็น่าจะได้ประโยชน์โดยตรงก็น่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นผมเชื่อว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ครับอยู่ในช่วง high season ด้วยก็น่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นไม่น้อยกว่าสัก 30% นอกจากผู้ประกอบ
โอ้
อืม
การที่เป็นผู้ประกอบการโดยตรงแล้วครับผมเชื่อว่าผู้ประกอบการโดยอ้อมก็คือเช่น ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารริมทางนู่นนั่นนี่ที่ รอจำหน่ายอาหารเนี่ยเดิมก็พอตีสองเลิกผับหรือเที่ยงคืนเลิกผับก็อีกประมาณสัก1 ชั่วโมงก็คนออกมากินแล้วก็หมดคนไปแล้วแต่ต่อไปนี้ครับก็จะมีคน ออกมาใช้จ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นอีก 3-4 ชั่วโมงรวมไปจนถึงผู้ให้บริการเรื่องรถสาธารณะเช่น
อืม
รถรับจ้างรถแท็กซี่ต่างๆอันนี้ก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับผมก็ยังมองเห็นว่าเรื่องนี้ครับยังอยากให้อยู่ในโซนนิ่ง
อืม
อือฮึ
เท่านั้น
อืม
เพราะว่าการเปิดสถานประกอบการเนี่ยครับมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันก็อาจจะมีผลกระทบในแง่ลบอื่นๆเช่น เสียงดัง
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
อันที่สองเนี่ยถ้าเปิดกระจัดกระจายมากเนี่ยครับเรื่องของการควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญพอสมควรเพราะว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยไม่ได้มีมากมายอย่างภูเก็ตเนี่ยครับเราเป็นเกาะที่เรามีจำนวนประชากรอยู่สัก
อืม
400,000 คนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราก็มีประชากรแฝงที่เข้าไปทำงานเท่าๆกันเลยครับ 400,000
ครับ
แล้วก็อย่างช่วง high season นี่เราจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณสัก 700,000
อ
อืม
แปลว่าเรามีประชากรอยู่ล้านกว่าคนอยู่ในเกาะ
ืม
ครับ
แต่เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ถึง
ภูเก็ต
2,000 คนเลยนะครับ
โอ้ค่ะ
อ๋อ
ทั้งเกาะในนี่หมายความว่าทำทุกกะทุกหน้าที่ทุกพื้นที่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราปล่อยให้การเปิดพวกนี้ครับมันเหมือนกับเปิดออกไปโดยไม่มีการควบคุมโซนนิ่งเลยอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
อืม
เชื่อว่ากำลังเจ้าหน้าที่เองอะไรเองก็อาจจะค่อนข้างจะประสบปัญหานะครับ
อื
อืม
ก็ประมาณอย่างนั้นครับผม
ม
ครับ
แล้วถ้าจะโซนนิ่งคือให้โซนที่นิ่งตรงไหนบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมเรียนเลยครับอย่างภูเก็ตเนี่ยประกาศแล้วว่าโซนนิ่งป่าตองเนี้ยก็เราก็ดูเลยป่าตองนี่ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่าป่าตองเนี่ยครับ พอเราเข้าไปในป่าตองแล้วเนี่ยถามว่า access เข้าป่าตองเนี่ยมันมีทางเข้าทางออกเนี่ยนะครับอยู่แค่สองทาง
อืม
ครับ
ทางหนึ่งก็คือมาจากในเมือง
อืม
อีกทางหนึ่งก็คือออกไปทาง หาดกะตะกะลนนะครับ
ค่ะ
ก็มีแค่สองทางถ้าปิดสองทางนี้ตำรวจควบคุมไว้ตรงนี้ตรวจแอลกอฮอล์หรือตรวจอะไรตรงนี้เนี่ยครับก็แปลว่าทุกอย่างก็จบคุณไม่สามารถที่จะออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปได้ครับผมนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างซอยบางลานี่คืออยู่ในป่าตองเหมือนกันใช่ไหมคะที่
นะครับ บางลาก็อยู่ในป่าตองครับเป็นหนึ่งในหกโซน
อยู่ในป่าตองอืม
อืม
คือที่ภูเก็ตนี่เวลาเราทำโซนนิ่งเราก็ทำเป็นโซนถนนนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ยังมีอีก4โซนที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับอันนี้ดูใน
อ๋อ
แต่4 โซนที่อยู่ในเมืองไม่ได้มีปัญหาเยอะเพราะว่า4โซนที่อยู่ในเมืองเนี่ยปัจจุบันเท่าที่เราทราบก็คือว่า
ข้อมูล ครับ
มีจำนวนใบอนุญาตหรือผู้ประกอบการเนี่ยไม่เยอะ
ครับ
นี่อันที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยครับปัจจุบันก็ทางจังหวัดเองเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาก็เริ่มประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่โซนนิ่งเนี่ยถ้าสนใจที่อยากจะเปิดถึงตี 4ก็ให้ไปทำใบอนุญาตใหม่
อืมโอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
้ ค่ะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าอย่างโซนในเมืองเองที่พูดเนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะมากเขาอาจจะไม่ได้มีความต้องการเปิดตี
อืม
4ตลอดอาจจะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็อยู่ในโซนของเขาอยู่แล้วครับผม
อืมครับถ้าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะดูในข้อมูลเนาะอย่างที่ก่อนหน้านี้ทางท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนาะท่านรองนายกนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าก็ในช่วงนี้ก็คืออาจจะต้องเปิดในพื้นที่ต่างๆไปก่อนแต่หลังปีใหม่จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งอันนี้ถ้ามองในมุมของทางการท่องเที่ยวเองเนี่ยคุณธเนศมองว่าถ้ามีการประเมินอีกครั้งนี่มันก็จะช่วยให้ได้เห็นโซนนิ่งที่ชัดเจนมากขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่คือผมอย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผมพูดในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเท่าที่ผมมีส่วนได้ร่วมประชุมอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างเนี่ยครับ เราเห็นเรื่องของการตื่นตัวของสองฝั่งทั้งฝั่งของผู้ประกอบการเองนะครับที่มีการตื่นตัวในเรื่องของการที่
อืม
เมื่อตัวเองได้สิทธิ์ในการเปิดถึงตี 4ที่อยู่ในโซนแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็มีการ เขาเรียกว่านำเสนอ แผนต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของการ ตรวจทุกเรื่องครับเรื่องเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดสิ่งผิดกฎหมายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยาเสพติดเรื่องของ แรงงานต่างด้าวเรื่องของคนที่อายุไม่ถึงเข้าไปเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้ครับแล้วก็นี่เราพูดถึงภาคเอกชนนะครับแล้วก็มีการเสนอว่า จะเสนอให้ติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะเชื่อมกล้อง CCTV เนี่ยให้กับ หน่วยงานปกครองหรือหน่วยงานของรัฐเพื่อที่จะได้ช่วยใช้ในการมอนิเตอร์อันนี้คือภาคเอกชนแล้วก็เขาก็มีการเสนอตัวกันตั้งแต่ตอนที่มีการทำประชาพิจารณ์มีการเข้าไปคุยกันในชุมชนของบางลาป่าตองนะครับทีนี้ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยภูเก็ตเองก็ไม่ว่าจะเป็น ทางปกครองโดยท่านผู้ว่าราชการท่านผู้ว่าโสภณเองหรือทางตำรวจเองทาง สาธารณสุขเองก็มีการประชุมกันในหลายวาระแล้วก็มีการทำแผนกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ก่อนที่จะออกมาเป็นแผนนำเสนอให้กับรัฐเพื่อให้รัฐเนี่ยเปิดเป็น1 ใน 5 จังหวัดนำร่องซึ่งอันนี้ครับผมคิดว่า เราภูเก็ตค่อนข้างจะมีความพร้อม แล้วก็โซนนิ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วครับผมครับ
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูที่ทางคุณอนุทินท่านบอกว่า เดี๋ยวอาจจะขยายโซนนิ่งเนี่ยนะคะอันนี้คือสอดคล้องกับสิ่งที่เราเสนอไหมคะหรือว่า เราบอกว่าให้ทำโซนนิ่งแต่ว่าทางคุณอนุทินหมายความว่าให้เปิดนอกเหนือจากจังหวัดนำร่องเข้าไปเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือผมเรียนอย่างนี้ครับผมคิดว่า
ค่ะ
อืม
อันที่หนึ่งก่อนนะครับผมสำหรับผมเนี่ย
อืม
การทำโซนนิ่งเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการทำสถานบันเทิงเพราะว่าผมมองว่าเราผมเนี่ยมองตัวเองในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยการที่เราประกอบธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยครับเราก็จะต้องคำนึงถึงคนที่อยู่ร่วมสังคมกับเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นโซนนิ่งเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปกระทบเอากับใกล้เคียงที่อยู่อาศัยไม่ไปกระทบกับชาวบ้าน
อืม
ไม่กระทบกับใกล้เคียงวัดใกล้เคียงโรงพยาบาลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ครับผมมองว่า
อือฮึ
มันเลยเป็นเรื่องจำเป็นทีนี้เมื่อกี้ที่ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ากำหนดเป็นโซนนิ่งในจังหวัดอื่นๆจะเป็นอย่างไรผมก็สนับสนุนนะครับว่าให้ทุกจังหวัดเนี่ยควรจะทำโซนนิ่งและก็ก่อนที่จะเปิดโซนนิ่งเนี่ยครับก็ควรจะต้องทำประชาพิจารณ์ร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการ
ค่ะ
ระหว่างคนที่อยู่ในชุมชนโดยรอบ
อืม
แล้วก็ระหว่าง หน่วยงานของรัฐที่จะต้องเอากำลังเจ้าหน้าที่ครับเข้าไปทำงานเพิ่มอีก 3-4 ชั่วโมงในกะดึกเพื่อที่จะทำงานให้มัน
อืม
ให้เป็นการป้องปรามทุกๆเรื่องครับนะครับ
อื
อื
ผมคิดว่า
ม
ม
มันมีความจำเป็นจริงๆครับเรื่องโซนนิ่งเนี่ยครับ
ครับครับ
อืมทีนี้ถ้าอย่างในภูเก็ตเองนะคะนอกเหนือจาก6โซน10 โซนนิ่ง10โซนนิ่งที่ว่านี้นะคะถ้าพูดถึงร้านร้านอาหารที่มีใบอนุญาตให้สามารถเปิดถึงตี
ตกโซนป่าตอง
4ได้เนี่ย นอกเหนือจากโซนนี้มีจำนวนแค่ไหนล่ะคะ
คือจริงๆแล้ววันนี้ครับ ที่ภูเก็ตเลยเนี่ยนะครับถ้าเราดูตามใบอนุญาต อย่างที่เรียนนะครับว่าเอาแบ่งเป็นสองตอนนี้ภูเก็ตมี3อำเภอคือกระทู้
ค่ะ อืม
ถลางแล้วก็อำเภอเมือง
ครับ
อำเภอเมืองเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ยมีอยู่4โซนนิ่ง
อือหือ
แต่ใน 4โซนนิ่งเนี่ยมีผู้ประกอบการอยู่น้อยมากครับอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
อ๋อ
ไม่เกิน20
อ๋อ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยที่ปัดที่กระทู
อืม
ค่ะ
้เนี่ยครับมี 6โซนนิ่งอาจจะฟังดูแล้วเยอะนะ6
กระทู้ ค่ะ อืม
ครับ
โซนนิ่งแต่ปรากฏว่าทั้ง6โซนนะครับมันอยู่ในพื้นที่เดียวคือพื้นที่หาดป่าตองคือ
70 อืม
ค่ะ
อืม
6มีถนนอยู่6 เส้น
อ
ครับ
อันืนี้มีผู้ประกอบการเยอะที่สุดคือ68
ม
70รายโดยประมาณ70
70
อืม
อืม
รายเนาะ70 รายโดยประมาณ
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากโซนนิ่งอะครับที่อยู่นอกโซนนิ่งอะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมที่มีสถานประกอบการที่เป็น entertainment เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยของภูเก็ตเองเนี่ย ในส่วนของโรงแรมเองเนี่ย สถานประกอบการที่อยู่นอกโซนนิ่งที่เป็นโรงแรมเนี่ย วันนี้เนี่ยไม่ปรากฏว่ามีการ มีใบอนุญาตพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็แปลว่า
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า สถานประกอบการตามใบอนุญาตเนี่ยก็จะมีอยู่เท่านี้เลยครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ได้มีหลุดออกไปจากโซนนิ่งเลย
ไม่รู้แล้วก็คือมันก็โซนนิ่งโดยปริยายอยู่แล้ว
โอ้ อืม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อัตโนมัติธรรมชาติอยู่แล้วสำหรับจังหวัดภู
ใช่ไหม
ใช่ใ
เก็ต
ภูเก็ตที่ชัดเจน
ช่ครับ
อืม
เนาะแต่อันนี้ถ้า
อืม
ใช่ครับ
ครับถ้าเพิ่มเติมว่าในตัวเลขล่ะที่มีการประเมินนะถ้าในส่วนของภูเก็ตเองครับเนี่ยเรื่องของการเปิดผับถึงตี
อืม
4เนี่ย มันจะมี เม็ดเงินประมาณเท่าไหร่ไม่มีคาดการณ์ไหมคุณธเนศครับมีตัวเลขตรงนี้ไหมครับ
ยังไม่ได้มีการคาดการณ์ตัวเลขเบื้องต้นเลยนะครับอาจจะต้องขอให้ดำเนินการไปจนถึงสัก ผมคิดว่าให้สิ้นธันวาเนี่ยครับอาจจะมีการประเมินตัวเลขเบื้องต้นออกมาได้ครับณวันนี้เนี่ย
อืม
อืม
ยังไม่ได้มีการประเมินตัวเลขออกมาเลยครับ
อืมตอนก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นจากการเปิดผับขยายเวลาถึงตี 4ได้30%เมื่อสักครู่ที่คุณธเนศบอกอันนี้คือหมายความว่า30%เมื่อเทียบกับก่อนหน้าที่จะเปิดได้ถึงตี
อืม
4หรือว่าเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
หมายถึงค่ะค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมให้ตัวเลข 30% เนี่ยก็คือ
อือฮึ
เป็นการประเมินร่วมกันของภาคเอกชนเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่ประเมินว่าถ้าเกิดว่า รัฐเปิดให้ถึงตี 4
ค่ะ
ก็เฉพาะผู้ประกอบการอันนี้เราไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับ
ค่ะ
เราหมายถึงเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการที่อยู่ในโซนนิ่ง
โซนนิ่ง
ครับ
แล้วก็เปิดให้บริการเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเขาประเมินกันว่าเขาจะมีรายได้เพิ่มจากเดิมเนี่ยประมาณสัก 30% อันนั้นคือสิ่งที่
เพิ่มจากเดิม
อืม
ภาคเอกชนเขาประเมินเบื้องต้นขึ้นกันครับผม
อื ม
อืมนะฮะ
ค่ะก็คือเทียบกับช่วงที่ยังไม่ได้เปิดถึงตีสี่
เทียบ กับถ้ายังไม่ได้เปิดใช่ครับ
อืม
เพิ่มอีก
เช่นสมมติว่าปิดได้
ครับ
30%
เที่ยงคืน
ค่ะ
อ่า
ปิดได้ตี 1ก็แต่วันนี้ถ้าปิดได้ถึงตี
ค่ะ
4เขาก็เชื่อว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ
30% แต่ก็ต้องเรียนตรงๆด้วยนะครับว่าอย่าง
อืม
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตนะครับเราเนี่ยเร่งเปิดในช่วงนี้ครับก็เพราะว่ามันเป็นช่วง high season ของ
ค่ะ
ธุรกิจการท่องเที่ยว
อืม
ของจังหวัดภูเก็ตเราจะเห็นว่าธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย high season เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่เดือน 11 เดือน 12
ครับ
ค่ะ
1 2 3 แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ประมาณสักเดือน
อื ม
4 ก็คือเดือนเมษาเนี่ยก็จะ
อืม
ค่ะ
เริ่มน้อยลงแล้วครับผมนะครับ
อืมค่ะนะ
อืมนะฮะโอ้
ทีนี้ในเรื่องของที่ดำเนินการมานะเปิดมาได้ประมาณสักเกือบๆสัปดาห์หนึ่งนี่นะคะในเรื่องของความปลอดภัยนี่เป็นอย่างไรบ้างคะมีเหตุอะไรที่
ก็เท่าที่ผมคุยกับทางได้คุยด้วยวาจานะครับกับทางตำรวจทางผู้กำกับ
ค่ะ ค่ะ
ป่าตองนะครับ
ค่ะ
ทาง พันตำรวจเอกเฉลิมชัยก็เห็นบอกว่าทุกอย่างก็อยู่ในสภาวะเรียบร้อยดีเรื่อง
อืม
อืม
คนเมาแล้วขับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องอุบัติเหตุจากเรื่องพวกนี้ครับก็ยังไม่ได้ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับผม
อืม
อาจจะเป็นก็อย่างที่เรียนนะครับว่า
อืม
ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ผู้ประกอบการของภูเก็ตนะครับเราผ่านวิกฤตโควิด
อืม
มาในยุคที่เราเรียกว่าเราไม่มีรายได้เลยครับ
ค่ะ
เราเคยมีรายได้อย่างนี้ครับภูเก็ตเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ธรรมดาเอเวอเรสของคนมีรายได้เนี่ยค่อนข้างจะดีเนาะติด
อืม
ค่ะ
อันดับ top 10 ของประเทศมาโดยตลอด
อืม
ครับ
แต่ตอนในวิกฤตโควิดอะครับ เราอะคนภูเก็ตเนี่ยมีค่าเฉลี่ยรายได้เนี่ยต่ำกว่าเขาเรียกว่าต่ำกว่าเส้นมาตรฐานของรายได้ ขั้นต่ำที่สุดของประเทศอะครับ
อื
ลงไปอีกนะ
อืม
ม
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
คือคนภูเก็ตเนี่ยเคยมีรายได้เฉลี่ย
อืม
สมมุติว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เดือนหนึ่งอะ สัก 30,000
ครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงที่เราอยู่ในช่วงวิกฤตของโควิดนะครับปรากฏว่ารายได้ของเราเนี่ย
โควิด
มันอยู่ที่หลักพันเองครับ
โอ
โอ้
คือต่ำกว่า
้
โห
เส้นความยากจนของประเทศนี้ลึกลงไปอีก
ค่ะ โอ้โ
อา
ระดับหนึ่ง
ฮ
ทีนี้ผมก็เลยมองว่าผู้ประกอบการเนี่ยพอผ่านวิกฤตมาด้วยกันเหมือนกัน
ครับ
ประมาณสัก2 ปีอะครับ
อืม
เวลาเราได้ เขาเรียกว่าได้โอกาสทางเศรษฐกิจหรือมีโอกาสที่จะทำอะไรที่มันทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นนะครับก็
อือฮึ
อืม
จะมีความร่วมไม้ร่วมมือกันมีข้อตกลงที่ดีร่วมกันในการที่จะทำเพื่อให้มันยั่งยืนคือเราก็จะทุกคนก็จะคุยกัน
อืม ค่ะ
เพื่อช่วยกันเพื่อให้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยทำได้ต่อไปแล้วก็ทำได้แบบยั่งยืนยาวๆครับผม
อืมนะฮะ
อืม อีกคำถามสุดท้ายขออนุญาตเรียนถามอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถามถึงตอนนี้เนี่ยเรากลับมาถึงมากกว่าโควิดแล้วยังมากกว่าก่อนช่วงโควิดแล้วหรือยังคะหรือว่าเท่ากลับไปที่จุดนั้นยังคะค่ะ
อย่าง นี้ครับผมให้ตัวเลข2ตัวเนาะตัวเลขตัวแรกก็คือว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เดินทางเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับ
ค่ะ
วันนี้ครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต เปรียบเทียบกับปี 2019 คือปีก่อนโควิดเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก 70%
ต่างชาติ 70%ค่ะค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราดูรวมนักท่องเที่ยวไทยด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ
วันนี้ครับถ้าเอานักท่องเที่ยวต่างชาติกับนักท่องเที่ยวไทยรวมกันเนี่ยสองเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เรามีนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตแล้วประมาณสัก10 ล้านนิดหน่อย ซึ่งปรากฏว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยโตกว่าปีโควิดไปแล้ว
อืม
อ
อ๋อโอเค
ื ม
นักท่องเที่ยวไทยโตกว่าปีโควิดไปแล้วทีนี้อีกอันหนึ่งอีกตัวเลขหนึ่งที่อยากจะให้เห็นก็คือว่า
อืม ค่ะ
ตัวเลขของรายได้ปรากฏว่าเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยว ต่างชาติเนี่ยกับนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยกลับมาอยู่ที่ประมาณสัก 70% เนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่มี
ยอดใช้จ่าย
รายได้เนี่ยดีขึ้น
อืม
อืม
อยู่ที่ประมาณเกือบ 90% แล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ
อ๋อแสดงว่าการใช้จ่ายต่อหัวมากขึ้น
้ นะ
ดี
อืม
กว่าแสดงว่าเรามีนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวที่
อืม
เราพูดกันว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพคืออันที่หนึ่งคือ
อือหือ
อยู่นานขึ้นอันที่สองคือใช้จ่ายต่อหัวดีขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับหรือของประเทศไทยเองเนี่ย
ค่ะ
จะกลับไปเท่ากับก่อนปีโควิดเนี่ย
ค่ะ
อาจ
อืม
จะยังไม่ได้ใช่เรื่องง่ายนัก
อือหือ
ครับ
เพราะว่านักท่องเที่ยวหลัก ที่มีจำนวนมากที่สุดของนักท่องเที่ยวบ้านเราอะครับก็
ค่ะ
อืม
คือนักท่องเที่ยวจีน
ค่ะอ๋อ
ครับโอ้
ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมันคือ30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
วันนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเพิ่งกลับมาที่ประมาณที่ภูเก็ตเนี่ยเพิ่งกลับมาแค่ 30% ของที่เคยมี
โอ
อืม้
คือเดิมเราเคยมีนักท่องเที่ยวจีนเข้าภูเก็ตเนี่ยเกือบ3 ล้าน
ครับ
วันนี้ยังมาอยู่แค่หลักยังไม่หลักแสนอยู่เลยครับ
เกือบล้าน
อืมครับ
อืม
ยังอยู่ที่หลักแสนอยู่เลย
อืมนะฮะอ่ะก็ถือ
นะครับ ก็ยังห่างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามถ้าเราเอาจำนวนมาเป็นตัวคูณผมคิดว่าวันนี้ครับทั้ง
ค่ะ
destination ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเองหรือประเทศไทยเองครับ
อืม
เราอย่าไปมองเรื่องของจำนวน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจำนวนมากใช้จ่ายน้อยอยู่สั้น
อือหือ
ครับ
มันจะเข้ามาใช้ทรัพยากรเราเยอะนะแต่ถ้า
ครับผมนะฮะ
จำนวนน้อยอยู่ยาวขึ้น คนกลุ่มนี้ก็จะใช้จ่ายทรัพยากรเราน้อยลงก็น่าจะทำให้ความเป็นอยู่ของ
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ารายได้ดีขึ้นแล้วก็มันไม่ไปกระทบเอากับวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในประเทศมากนัก
ครับคุณธเนศครับโอเคขอบคุณนะครับ
โอเค ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ ครับ